มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยอดบริจาคช่วยหนุ่ม สิบแปด ยากจน สอบติดวิศวะการบิน วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน หกสี่ จากกรณีนายนวพล หรือว่าน้องก้าว กุลสุด สอบติดคณะวิศวกรรมการบิน สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง แต่ยังขาดทุนที่ลงทะเบียน เก้าหมื่น บาทนะคะ โดยต้องหาเงินมาจ่ายภายในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะคะ จึงได้ขอความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญ แล้วก็หากได้เข้าเรียนจะกู้กยศเป็นค่าเรียนอีก สามแสน กว่าบาทเอง ตามที่เคยเสนอข่าวไปก่อนหน้านั้นค่ะ สำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะคะ นายนวพลได้รับเงินจากผู้ใจบุญ ร่วมกันสมทบทุนการศึกษา ยอดบริจาคทั้งสิ้นนะคะ สองแสนหกหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ทำให้นายนวพลแล้วก็คุณแม่ ออกมาขอบคุณทุกฝ่ายรวมถึงผู้ใจบุญที่บริจาคเงินช่วยเหลือเบื้องต้น จะนำเงิน เก้าหมื่น บาทไปลงทะเบียนเพื่อเรียนก่อนค่ะ น้องก้าวนะคะ กล่าวด้วยความตื้นตันใจว่าขอขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่าน ที่ร่วมการบริจาคให้ได้เรียนตามความฝัน เบื้องต้นสำหรับตนจะนำเงินส่วนหนึ่งไปลงทะเบียนเรียน ส่วนที่เหลือจะเป็นค่าใช้จ่ายในการเข้าเรียน และขอสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนให้จบ เพื่อจะได้ตอบแทนบุญคุณ คุณแม่ และก็ทดแทนน้ำใจ จากผู้ใจบุญทุกท่านที่ร่วมกันบริจาคเงินให้ผม ได้เข้าเรียนตามที่ตั้งใจเอาไว้ ทางด้านนางสาวนิกุลคำวังแม่น้องก้าวเปิดเผยว่าสำหรับการเข้าเรียนต่อของน้องนะคะ ตนประสานไปยังสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ลาดกระบังแล้ว ระบุว่าทุนให้เรียน ซึ่งจะขอทุนเรียนในเทอมต่อไป เบื้องต้นเงินที่ได้รับบริจาคต้องนำไปลงทะเบียนเข้าเรียนในวันนี้ก่อนประมาณ เก้าหมื่น บาท ที่เหลือจะเก็บไว้เป็นค่าเทอม และลำดับต่อไปก็จะกู้กยศเพิ่มเติม หากได้ทุนก็อาจจะพอค่าเทอมแต่ละเทอม แต่ตนต้องหาทุนช่วยเหลือลูกอีกทางหนึ่ง ส่วนการรับบริจาคคาดว่าจะปิดรับอีก สองถึงสาม วัน ขอขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่าน ผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือที่โทรมาให้คำแนะนำในครั้งนี้ด้วย นอกจากนั้นนะคะ วันนี้มีตัวแทนจากเทศบาลเมืองแพร่ และพมจ.แพร่เดินทางเข้ามาช่วยเหลือเบื้องต้น พบว่าทั้งสองคนได้ย้ายทะเบียนกลับไปอยู่ที่จังหวัดน่าน เพราะต้องย้ายไปช่วงที่มีการเลือกตั้ง ซึ่งจะได้ทำหนังสือถึงพมจ.น่าน ในการประสานขอความช่วยเหลือและก็เยียวยา เพื่อให้สองแม่ลูกรายนี้ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องก้าวเรียนให้จบไวๆนะคะ สมดังความตั้งใจค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ